จะมีน้องเนี่ยมาพูดคุยกับเราใช่ไหมคะน้องนาวคะ
น่ารักดีมาก
เลือกน้องไว้หรือเปล่าตอนที่เลือก
อะไรนะ ชี้ผมก็ชี้ไว้
ใช่ตอนที่เข้า8 คนสุดท้าย
ผมติ๊กไว้ไม่ได้ชี้ไว้นะ ติ๊กไว้นะอ่ะต้องขออภัยด้วย
เรา8คนสุดท้ายเนี่ยเราคิดว่าคนที่จะได้เข้าถึง3คนสุดท้ายเนี่ยในใจมีใครและมีน้องเกรซอยู่ในนั้นด้วยนะคะ
มีน้องเกรซด้วย ใช่แล้วนะครับผมอ่ะแต่ว่าตอนนี้นะครับอย่ารอช้าเลยแล้วกันนะฮะต้อนรับน้องเกรซเล้
ค่ะ เย
ย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงวิงด้วยป่ะตอนน้องเข้ามามีเสียงตริง
วิง
นี่ใช่ไหมพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
รู้สึกดี รู้สึกดีจังเลยนะฮะ
ขอบคุณค่ะนาวเราไม่ได้เจอกันหลายวันก็เลยอ้าว
ครับผม ชมน้องครับผมชมน้องครับผม
<laughs> เป็นไงบ้างคะน้องเกรซสบายดีไหมคะ
ฮะ
สบายดีค่ะ
เป็นไงคะวันนี้มาเหนื่อยยังต้องไปทัวร์มาหลายที่แล้ว
ไม่เหนื่อยค่ะ
นี่เนี่ยสนุกไหม
สนุกดีค่ะก็ได้ลองอะไรใหม่
เนี่ย เนี่ยลองอะไรใหม่
นะครับ
ได้ข่าวว่าหนูอายุ16เองเด็ก
ๆค่ะ
นะครับห่างกับพี่เจนนี่ประมาณ3
มากเลย
รอบได้นะฮะ เยอะมากเลย
เชิญ
ล้อเล่นล้อเล่นโอ้แต่เด็กมากจริงเลยนะครับแต่ว่าโอ้โหความสามารถนี่ไม่เด็กเลยนะ
นะ ถูกต้อง
ฮะเรียกว่าสุดยอดมากนะครับ
นะคะ อยู่ชั้นอะไรคะน้องเกรซ
ตอนนี้กำลังจะจบม.5 ค่ะ
ที่โรงเรียนอะไรคะ
วิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
อ๋อเรียนดุริยางคศิลป์เรียนโดยตรงตรงนี้เลยค่ะเรียน
ใช่ค่ะ
voice
เอก Voice Classic ค่ะ
เอก voice classic นะคะอยากฟังน้องร้องเพลงสดๆอะได้ไหมร้องเพลงให้พี่แล้วก็แฟนๆฟังหน่อยได้ไหม
เอาเพลงอะไรคะ
แล้วแต่เลยให้น้องเกรซเลือก
เอา แค่เธอยิ้มก็ทำให้ใจฉันละลาย
โอ้โห
ก็รู้ไหมเธอ I love your smile มันช่วยหยุดอาการที่ไม่ค่อยมีแรง เวลาที่เจอเรื่องเลวร้าย แค่ยิ้มเยอะๆให้คนที่ใจชอบป่วย รอยยิ้มของเธอช่วยได้ติดใจเหลือเกิน your smile ก็เป็นอะไรที่ไม่เหมือนใคร I love your smile
โอ้โห เสียงเพราะมาก
ขอบคุณค่ะ
แหม happy ตบมือแต่ว่าจริงๆเราเรียนเป็นเอก classical voice
ดีมาก
ใช่ค่ะ
มันต่างกับที่ร้องเมื่อกี้ยังไงคะ
ช่องเมื่อกี้จะเป็น chest กับ mouth tone ค่ะ แต่ว่าเวลาร้องเป็นโอเปร่าจริงๆมันขึ้น head tone ค่ะ
พี่จะเข้าสมมติว่าพี่เข้าใจนะว่า chest tone และ head tone คืออะไร
เหมือนเราแบบพูดอย่างเงี้ยค่ะ
ผม
นี่คือ head tone
อ๋อเหรองั้นลองแบบ classical ให้เราฟังหน่อยได้ไหม
เนี่ยแหละคือตอนแรกเนี่ย head tone มาปุ๊บงงแล้วนะฮะ คือไม่อย่างอื่นอีกนะฮะเยอะมากเลย
แล้วเราต้องพูดแบบนี้แบบ head tone
นะฮะ
ลองแบบ classical ให้เราฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ Plaisir d'amour
โอ
อ๋อ
้
มัน ออกแนวแบบโอเปร่าไปเลยนะ
เป็นโอเปร่าเลย
อ๋อนะครับ
ซึ่งก็ไม่ใช่เพลงไทยมันก็ต้องเป็นเพลงอิตาลีภาษาอิตาลี
ภาษาอิตาลีค่ะ
นะครับแต่ว่ามีหลายๆคนบอกมานะครับว่าน้องเนี่ยเป็นคนที่สร้างเซอร์ไพรส์ให้กับกรรมการได้ทุกสัปดาห์เลยนะครับคือแบบน่าตกใจแล้วก็น่าตื่นเต้นมากเลยนะครับทำได้ไงอะทำไมถึงแบบสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับกรรมการตลอดเลยฮะ
อะไรคะ ค่ะ
ก็ เหมือนกับว่าที่เราเคยได้ยินกันค่ะติเพื่อก่อ
ค่ะ
ยิ่งเราโดนติโดนอะไรมากเท่าไหร่ก็แบบยิ่งแบบเฮ้ยเราต้องทำให้ดีอาทิตย์หน้าเราจะได้ไม่โดนดุ
อื
ก็เลยแบบต้องมีสมาธิต้องตั้งใจเวลามีคลาสมีอะไรตลอดค่ะ
ม ค่ะ นะคะก็คือมันไม่ใช่คำติหรอกมันคือสิ่งที่เอามาให้เราพัฒนาให้เราดีขึ้นไปในวีคต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เมื่อวานเราก็ได้ดูกัน
ครับ
แล้วก็หนึ่งอย่างที่เราเห็นเนี่ยเราเห็นน้องเกรซร้องไห้ตลอดเลยโห
ใช่ค่ะ
คือตอนนั้นน่ะรู้สึกอะไรบ้างคะ
ตอนนั้นไม่ได้รู้สึกเสียใจมากแต่ว่าที่ร้องไห้มันเป็นน้ำตาแห่งความดีใจมากกว่าค่ะ
อืม
ดีใจที่ ได้ยินคำ ชมจากคณะกรรมการดีใจที่เราชนะใจคณะกรรมการทุกท่านค่ะ
เดี๋ยวฝากน้องเกรซใช้ไมค์หน่อย
ฝากถือไมค์เลยครับเรามี
ฝาก
wireless นะครับแต่ว่า wireless เราพังนะครับเราก็เลยต้องใช้ไมค์นะครับ
ไมค์ไวเลส ไงแล้วก็ตื้นตัน
ค่ะ ใช่ค่ะตื้นตันแบบอย่างโดยเฉพาะพี่ม้าค่ะ
ค่ะ
วีคแรกมาพี่ม้าพูดเลยว่าไม่ชอบหนูแบบฉันเฉยๆกับเธอนะอะไรประมาณนี้ค่ะแต่พอ
ค่ะ
คอนเสิร์ตต่อๆมาพี่ม้าก็ชมพี่ม้าก็ชมจนสุดท้ายพี่ม้าก็บอกเธอชนะใจฉัน
ไปเรื่อยๆ ค่ะ
ก็เลยแบบทำให้ทุกครั้งที่ได้ยินคำนี้ก็จะแบบน้ำตาไหลค่ะ
นะฮะโอ้ถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับทีนี้เนี่ยขอถามตรงๆหน่อยนะครับ
ใช่
ออกจากบ้านมาเสียดายไหมครับเพราะว่าอีกนิดเดียวมันจะถึงโค้งสุดท้ายแล้วอะ
เกสว่าไม่ว่าจะตำแหน่งไหนมันก็เหมือนกันนะคะเพราะว่า ทุกคนประชาชนเป็นคนตัดสินแล้ว เกตโอเคกับตำแหน่งนี้นะคะเพราะว่า
ฮะ
เกตไม่รู้สึกเสียดายเลย ทุกๆครั้งที่มีการแสดง
ค่ะ
ทุกครั้งที่มีโชว์เกตว่าเกตทำเต็มที่แล้วค่ะเต็มที่กว่าที่ซ้อมทุกๆครั้งและเกตก็เชื่อว่าคนดูได้รับค่ะ
ครับ
นะจริงๆมันไม่ต้องเสียใจอะไรเพราะเรารู้เราทำดีที่สุด
นะ
เป็นเพราะว่าจีบผู้หญิงค่ะ ผู้หญิงค่ะ
โอ้
แล้วตอนนี้ยังเป็นทอมอยู่หรือเปล่า
หายแล้วค่ะ
หายแล้วมันหายได้ด้วยเหรอ
เดี๋ยว แป๊บนึงนะอันนี้เป็นทอมหรือโดนยุงกัดครับผม คือยังไงฮะ คือไม่ตอนนั้นมันเด็กใช่ไหมล่ะ
ไม่อยู่โรงเรียนหญิงล้วนหรือเปล่า
อยู่หญิงล้วนค่ะ
เห็นไหม
นะฮะแต่ตอนนี้ชอบผู้ชายเนอะ
ชอบผู้ชายค่ะ
ตามนั้นเนอะตามนั้น
โอเคถือว่าเป็นความรู้ใหม่ที่
ไอ้สักดวง ไม่ได้พูดอะไรต่อ ครับผม
หลายคนไม่เคยรู้มาก่อนแต่ตอนนี้ไม่เป็นแล้ว
ครับไม่เป็นแล้ว
ไม่เป็นแล้ว
นะคะ
หายแล้วหายแล้ว
หายแล้ว
ทายาไปนิดเดียวก็หายแล้ว เป็นทอมเนี่ยแป๊บเดียวก็หายแล้ว
ดวงต่อไปอีกดวงหนึ่งลูก1 2 3 4 5 6 กับ 8
เบอร์5ค่ะ
เบอร์ 5 ค่ะพี่นา1
เบอร์ 5
2 3 4 5เอาอ้อมไปหนึ่งก็ได้
ไหนนี่เหรอ ไหนเนี่ย ไหนเนี่ย1 2 3 4 5โอเค อ่ะ มา ไอดอลครับไอดอลของเกรซครับ
โอ้ไอดอลของเกรซคือใครคะ
ไอดอลของเกรซคือพี่บี้สุกฤษฎิ์ค่ะ
อ๋อทำไมถึงเป็นพี่บี้สุกฤษฎิ์ครับ
โอ้
เพราะว่าพี่บี้สุกฤษฎิ์เป็นคนที่ น่ารักค่ะ
อืม
ตั้งแต่เจอครั้งแรกยันเจอ ไม่คือในทีวีเขาเป็นยังไงตัวจริงเขาก็เป็นอย่างนั้นนะคะเป็นคน
ค่ะ
อืม
จริงใจแล้วก็เป็นกันเองค่ะ
ครับ อืม
นะคะ
นะฮะ
นะแต่จริงๆบี้เขาก็เป็นไอดอลสำหรับใครหลายๆคนนะแล้วเขาก็เป็นรุ่นพี่อยู่ใน
เดอะสตาร์เหมือน กัน
The Star ของเราเหมือนกันอยากมีโอกาสอยากร้องเพลงกับพี่ไหม
ถ้าได้ก็ดีค่ะ
เนี่ย
อ่า
<laughs> นะไม่แน่นะเห็นไหมความฝันของเราเนี่ยถ้าเรามีความฝันมันน่าจะเกิดขึ้นได้
นะฮะ
ค่ะ
นะคะเรามีเวลาอีกดวงหนึ่งไหม อีกดวงหนึ่งอีกดวงหนึ่งอีกดวงหนึ่ง
อีกดวงหนึ่งนะครับ
ตื่นเต้นจัง 3ไม่เป็นไรพี่หนาว
ขอบคุณมากครับพี่เจนนี่ครับ ขอบคุณครับน้องเกรซครับพี่ขอไมค์คืนครับเพราะว่าไว้เลยเราใส่ถ่านแล้วนะครับเมื่อกี้
ไว้เลยเราใช้ได้แล้ว อ่ะถามน้องเกรซหน่อยน้องเกรซเนี่ยเป็นคน ชอบดูการ์ตูนอ่านการ์ตูนไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่เลยไม่ใช่เด็กติดการ์ตูน
ไม่ชอบอ่านหนังสือค่ะ
ถือว่าชัดเจนดี
อ่ะงั้นถามใหม่ถ้าไม่ชอบอ่านชอบดูไหมเป็นคนแบบตื่นเช้ามาหรือว่าแบบดูการ์ตูนอะไรเงี้ย
ชัดเจนดีชัดเจนดี
เป็นการ์ตูนที่ชอบดีกว่าค่ะเป็นแบบตัวการ์ตูนแต่ว่าเราไม่ได้แบบเสพติดถึงว่าดูอะไร
ชอบ
ไม่ได้คลั่งไคล้อะไร
ขนาดนั้น
ชอบใคร
ขนาดนั้น
ชอบคิตตี้ค่ะ
อ๋อเมื่อกี้เรามีป้ายไฟอันนึงเป็นคิตตี้ด้วยนี่ไง
อันนี้ไงอันนี้ไงอันนี้ไงขอดูหน่อยนะครับ ขอยืมไปใช้ที่บ้านสัก2 วัน
<laughs> นะคะอ่ะก็เด็กผู้หญิงทุกคนนะ
เอาเล่นนะ นี่
แล้วมันตลกมากค่ะคือเกดอะโกหกตัวเองมาโดยตลอดเพิ่งรู้ตัวเมื่อไม่กี่เดือนค่ะว่าชอบคิตตี้
ต้องชอบคิตตี้ ว่า
ครับ
ทำไมอะคะ
โกหกตัวเองว่าไม่ชอบคิตตี้ไม่ชอบสีชมพู
แต่จริง
ฉันชอบสีม่วงฉันชอบสีน้ำตาลชอบสีดำชอบสติชจริงๆแล้วเปล่าค่ะ
ไม่ใช่
เพิ่งรู้ตัวว่าชอบคิตตี้
อ๋อชอบคิตตี้
ชอบคิตตี้ นะครับ
ไม่เพราะเป็นทอมมาก่อนก็เลยไม่อยากชอบคิตตี้ไงเป็นหวานเนี่ย
อ๋อเป็นไปได้เป็นไปได้ใช่
ตอนนี้เป็นผู้ตอนนี้หายแล้วก็เลยชอบคิตตี้ได้
ใช่นะครับแล้วก็อยากจะบอกแฟนคลับอีกหนึ่งอย่างนะครับเอาป้ายไฟไปเอามาคืนด้วยนะฮะ
ว่า
เรามี เอามาคืนเนี่ยมีเบอร์โทรบอกด้วยนะฮะเอาไม่ใช่เนาะนะครับผม
โอ้แต่ นะอ่ะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยพี่กับพี่นามีโอกาสได้สัมภาษณ์พี่แกรน
อืมนะฮะ
นะคะแล้วก็ถามถึงว่าเนี่ยตอนนี้เขาก็เชียร์ตอนนั้นยังครบ3คนอยู่ในบ้านเขาก็ให้กำลังใจทุกคนแต่เขาบอกว่า เสียใจอยู่อย่างหนึ่งกลัวตกงาน
อืม
นะคะเดี๋ยวมีน้องใหม่ออกมาเนี่ยนะแล้วก็เป็นสายแดนซ์เหมือนกันเนี่ยเป็นไงบ้างน้องเขาคิดแกรนเขาคิดว่าน้องเกรซเนี่ยจะไปแย่งงานพี่เขาได้เลยนะเนี่ย
สายเต้นเหมือนกัน ครับผม
หนูคงแย่งไม่ได้อะค่ะ ไม่กล้าไปวัดรอยเท้าพี่เขาจริงๆค่ะ
อ่า
<laughs> นะแต่ว่า
นะฮะ
เป็นสายแดนซ์ด้วยกันแล้วนะจะได้เห็นอะไรแบบสนุกสนุกในอนาคตนะในคอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้
ใช่ ผมเนี่ยรอดูเลยนะฮะ
รอดูอะไรคะ
รอดูทั้งสองคนเต้นด้วยกันนะครับมันจะเป็นอะไรที่ฟินสำหรับพวกเรามากนะครับผม
ถ้าอยากดูต้องไปดูคอนเสิร์ตค่ะ
<laughs> นี่
ขายของหน่
อ่าฮะ
คือวันอาทิตย์นี้นะคะ หลัง มินิคอนเสิร์ต 30 นาทีของ 2 คนวันเสาร์อะค่ะ
ค่ะ
คือวันอาทิตย์มีคอนเสิร์ตของพวกเราทั้ง 8 คน แล้วก็มีพี่ๆเดอะสตาร์
ครับ อืม
หลายๆ คนเลยค่ะ มาร่วมสนุกด้วยกันที่ Impact ค่ะ
ครับ
ก็ฝากให้ทุกคนนะคะ
อ๋อ
ไปจองบัตรไปซื้อบัตรกันได้ที่ Thai Ticket Major ทุกสาขาค่ะ
โอ้
แล้วก็มีเซอร์ไพรส์นะคะ
อืม
มีจากน้องเกรซมีไหม
มีค่ะ
โอ้ยสามารถแย้มให้เราได้ไหมว่าน้องเกรซ
อ่า
ไม่ได้ค่ะ
โอ้ไม่ได้ก็ต้องรอดูกันเลยนะคะวันเสาร์
อ่า อาจจะกลับไปแต่งตัวเป็นทอมก็ได้นะครับ
<laughs> ไม่แล้วพอ
ไม่ใช่เนอะ
ไม่ใช่
นะ
ไม่ใช่ล้อเล่นพี่ล้อเล่นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
น้องเกรซอยากจะพูดอะไรกับคนที่เชียร์เรามาตั้งแต่วีคแรกจนถึงตอนนี้เลยค่ะ
อืม
ค่ะก็อยากจะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆแรงโหวตนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้เกรซมาโดยตลอดตั้งแต่ week เปิดตัวจนถึง ส่งเกรซมาถึงฝัน 3 คนสุดท้าย
ครับ
ค่ะทำให้ฝันของเกรซได้เป็นจริง ได้มาไกลมากขนาดนี้ต้องขอบคุณจริง ๆ ค่ะ
เย
อ่านะครับ
้
แล้วอยากจะฝากอะไรถึงเพื่อนๆที่อยู่ในบ้านอีก 2 คนไหมฮะ
อีกสองคน
โชคดีค่ะ
อ่า
โชคดีเดี๋ยว
สั้นๆเลยนะสั้นๆเลย
พอพ้นอาทิตย์หน้าไปเดี๋ยวเราก็จะได้กลับมาอยู่ด้วยกันแล้ว
ครับผม
ค่ะ
นะคะแต่ไม่ต้องห่วงนะคะเราเชื่อว่าอนาคตเนี่ยเราก็จะได้เห็นผลงานกับน้องเกรซแล้วก็จะมีโอกาสได้มานั่งพูดคุยกันอย่างนี้อีกแหละมีซิงเกิลออกมามีนะแต่อยากทำอะไรอีกไหมนอกจากร้องเพลงอยากเล่นละครอยากทำอะไรไหม
ฮะ ครับ นั่นน่ะสิ
ทำอะไรก็ได้ค่ะ ให้ผู้ใหญ่เขาให้โอกาสหนูก่อน
น่ารักขนาดนี้แล้วก็คนรักเราขนาดนี้เราเชื่อว่าเราได้เห็นอะไรดีๆแน่นอน
อ่านะฮะใช่ พี่บอกเลยน้องไปเล่นละครดีกว่า
ทำไมคะ
เล่นหนังเล่นละครดีกว่าพิธีกรคงทำเกลื่อนแล้ว
<laughs>
จริงๆก็อยากเป็นพิธีกรค่ะ
อ๋อ ดูไว้ไหมว่าแบบรายการไหนอะไรเงี้ย
แตกฟองก็โอเคค่ะ
อ่า
คืออย่างเงี้ยเราเริ่มเสียวแล้วเพราะปกติมีแต่น้องผู้ชายมาใช่ไหมเธอก็จะรู้สึกสั่นคลอน
ใช่ก็สวยสวย ใช่ ใช่ น้องผู้ชายนะครับมาทุกคนนะฮะก็บอกว่าอยากเป็นพิธีกรรายการนี้นะครับถามว่าอยากแทนใครก็อยากแทนผมไงครับ
<laughs> <laughs> นะคะงั้นให้น้องเกรซฝากโหวตหนะคะเราโหวตกันยังไงสำหรับคนที่ยังเหลืออยู่ในบ้านสองคน
นะ โอเค ครับผม
ค่ะก็ฝากให้ทุกคนนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้มาตามกับพี่หญิงด้วยนะคะ ด้วยการพิมพ์ดอกจานและตามด้วยหมายเลข 5 หรือหมายเลข 6 นะคะ
ครับ
และส่ง SMS มาที่ 4242899 ค่ะ หรือว่าอีกวิธีหนึ่งกดดอกจัน 4930 และตามด้วยหมายเลข 5 หรือหมายเลข 6 ค่ะ และโทรออกนะคะ
นะคะมี IG ไหม
อืมนะฮะ
มี IG ค่ะ GRACEKEWALIN ค่ะ
นะ
นะครับทีมงานจดไว้ด้วยนะครับรบกวนหน่อยนะฮะรบกวนจด
ไม่เขาขึ้นข้างล่างเมื่อวานเนี่ยพี่แอบเข้าไปส่องใน
อ๋อขึ้นข้างล่างครับ
IG ของน้องเกรซด้วยชอบมีอันนึงที่เขาบอกว่า ลงรูปตอนม.3 แล้วขึ้นม.4 แล้วบอกว่ายังไม่1
อืม
ปีแล้วปีแล้วแบบน้องน่ารักมากเลยนะไป
หนูเนี่ย หนูลงเอง
ฮะ
ลองไปส่องดู
ได้ครับผมไม่มีปัญหาฮะ
<laughs> ไม่ดี
ไม่ควรค่ะ
เอาไม่ อ๋อสรุปยังไงคือถ้าพี่อยากจะติดตามน้อง
ต้องติดตามตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป
แต่ว่าไม่ควร
ค่ะ
ไม่ต้อง
เข้าไปดูคืออะไรฮะ
ไม่ควรดันลงไปข้างล่างขึ้นข้างบน
<laughs> อย่า
อ๋อ ไม่ควรแบบให้มันขึ้นมา
เราเป็นพี่ผู้หญิงเราดูได้
อ๋อโอเค
ได้ข่าวว่าไอจีแม่ก็เด็ด
ค่ะ
ทำไมคะ
ก็แม่เขาก็จะแบบลงเวลาหนูซ้อมเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่เขาก็จะแบบแอบถ่ายบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ๋อนะว่าไอจีแม่ฝากได้เลยนะ
GRAC SUPERMOM เกรซซูเปอร์มัมค่ะ
อ๋อ
อ๋อเกรซซูเปอร์มอมพี่ชายก็เด็ดด้วย
นะฮะ เดี๋ยว นะ เดี๋ยวนะ น้องครับพี่ขอโทษเลยนะฮะคือเมื่อกี้เราพูดถึงคุณแม่นะครับแล้วก็น้องเกรซนะครับ
ค่ะ
พี่ชายมาจากไหนครับ
พี่ชาย
พี่ชายก็เด็ดละฮะ
พี่ชายก็เด็ด
พี่ชายก็เด็ดนะครับแล้วพี่ชายก็มาด้วยใช่ไหมฮะ
มาด้วยมาให้กำลังใจน้องนะคะอ่ะแต่ว่าอย่างที่บอกเดี๋ยวเราคงได้เจอกัน
นะฮะ
ค่ะ
เรื่อยๆกันเลยนะคะเอาวันนี้ขอบคุณน้องเกรซมากเลยนะคะมาพูดคุยเราขอบคุณทุกคนนะคะ
ฮะ ขอบคุณครับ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 อ่ะเดี๋ยวตอนนี้นะครับพักกันแป๊บหนึ่งครับช่วงหน้านะครับสนุกกันต่อกับแตกฟองไลฟ์ครับ